สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนไปทำคลิปกินอาหารตามอุ้ย พาทุกคนไปทำคลิปกินอาหารตาม ChatGPT นะคะ ก็คือเรานั้นได้เรียนวิชา เอ ไอ เฮ้ย วิชาคอมพิวเตอร์แล้วอาจารย์สอนเกี่ยวกับ เอ ไอ นะคะ นี่ก็เลยรู้สึกว่าเราอยากจะใช้ชีวิตตาม ChatGPT บอกว่าเราควรจะกินอะไรทำอะไรนะคะ คือเรายังไม่ได้กินข้าวเลยตั้งแต่เช้าเรามาทำงานที่สำนักคอมนะคะของมอเรา และตอนนี้เรากำลังจะไปกินข้าว เราก็เลยจะให้ ChatGPT นะคะเป็นคนเลือกว่าเราจะไปกินอะไรนี่นะคะ ChatGPT ซึ่งวันนี้เราจะมากินอาหารตามชื่อของเรานี่ก็เลยจะเอาปอปลานี่พี่เมฆนะคะ ก็จะเอามอม้าเราก็จะมาถามมันว่าอาหารที่ขึ้นต้นด้วยปอปลา มีเมนูอะไรบ้าง จะพิมพ์นะคะว่า เมนู อาหาร ที่ขึ้นต้น ด้วย ปอปลา ปับ ป้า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  โอ้โห ซึ่งเป็นเมนูที่สารคามไม่มีให้กินค่ะ ตอนนี้
ถามจริงโคตรสี่มัน
นี่นี่ เอ๊ะ ปอปลาผัดไทยมาจากไหน ซึ่งได้นะคะ ทุกคนเป็นปลาหมึกผัดไข่เค็มวันนี้เราจะไปกินปลาหมึกผัดไข่เค็ม นี่ของนี่นะของนะคะ เมนูที่ ด้วยมอมา มาสิบอย่าง ไม่รู้ว่ามันจะ นี่ไงมาฝรั่งมากรอบกินมันฝรั่ง
หมูสับกะเพราโมม้าก็นำโลภา
มะเขือเทศผัดกระเทียม อะไรเนี่ย มิตรภาพสัตว์ เมนูเยี่ยอะไรเมนูมิตรภาพสัตว์ วันนี้เราจะไปกินปลาหมึกผัดไข่เค็ม เมนูแรกของวันนี้ ไปเจอกันที่ร้านเลยค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ถึงร้านอาหารแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาดูว่า มันจะมีเมนูหมึกผัดไข่เค็มให้เราหรือเปล่า ปลาหมึกผัดไข่เค็มไม่ใช่หมึก อุ้ยทุกคนมันมีแต่แบบมันมีแต่ปูอ่ะ มันไม่มีปลาหมึกอ่ะ ปูอัดนี่ไง มีอะไรอีกวะที่เป็นปอปลา มีอะไรที่เป็นปอปลาอีกมะ
ปีกไก่
อยากกินผัดไทยอ่ะ คือตอนนี้อยากกินผัดไทยเห็นชื่อเมนูแล้วคืออยากกินผัดไทย แต่ว่าเรากินได้แค่เมนูปอปลานะคะทุกคน ซึ่งปลาหมึกไม่มี ก็เลยได้ปูแทน ได้ปูผงกะหรี่ ข้าวปูผัดผงกะหรี่ นี่แหละ
เลย
นี่นะคะทุกคนเมนูของเรา ซึ่งเราจะเป็นข้าวปูผัดผงกะหรี่ แล้วก็ปีกไก่ ของพี่เมฆจะเป็นกะเพราหมูตับบวกไข่บวกไข่ดาวอะไรไม่รู้ นี่นะคะ เมนูของเราที่จะกินในมื้อที่หนึ่ง อ่ะเด็กแค่มื้อแรกก็ลำบากแล้วนะคะ ทุกคนก็คือไม่อยากจะคิดถึงมื้อต่อไปเลยว่าเราจะกินอะไรกันดี ซึ่งเมื่อกี้นะคะ ทุกคนเขาเดินมาบอกว่าปูผงกะหรี่ไม่มี มีแต่ปลาหมึกผงกะหรี่ แล้ว
ในเมนูเขียนว่าปูมีแต่ปลาหมึกไม่มี
ในเมนูไม่มีไม่มีไม่มีปลาหมึกนะคะ แต่ว่าในเมนูเมนูมีปู แต่ว่าเดินมาบอกเมื่อกี้ว่าปูไม่มี โอเคค่ะ มาแล้วนะคะ ทุกคนอาหารของเรา นี่ค่ะทุกคนปลาหมึกผัดผงกะหรี่ มื้อแรกที่ ChatGPT กำหนดให้เรากินนะคะ เราจะมาลองชิมนะคะว่ามันจะอร่อยไหม เพราะว่านี่ก็ยังไม่เคยกินเมนูนี้นะคะ อร่อยนะ ว่าแบบ หรือว่าเป็นเพราะเราหิวข้าว อร่อย
เอาไงขอจานหนึ่ง
ปีกไก่นะคะทุกคนปอปลา อันนี้อร่อยวะ ที่จริงเราสั่งอันนี้ก็ได้นะอ้วน สั่งข้าวเปล่ามาหนึ่งแล้วสั่งปีกไก่มากิน ไม่อร่อยวะเอาไปเอามาอร่อยกว่า บะหมี่ผงกะหรี่กูอีก
แบบ
เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เราก็กินเสร็จแล้ว หมดเกลี้ยงเพราะว่าหิวข้าว กินอิ่มแล้วก็ง่วงนะคะตอนนี้ ซึ่งก็เดี๋ยวเจอกันมื้อต่อไปนะคะ มาดูกันว่าเราจะได้กินเมนูอะไร
ก็
ตอนนี้ก็ขอตัวไปนอนก่อน เพราะว่าเหนื่อยมาก ทำงานตั้งแต่สิบโมง ตอนนี้คือสามกี่โมงแล้วตอนนี้สี่โมงจะห้าโมงแล้ว คือเพิ่งได้กินข้าวคือมื้อแรกนี่แหละ เดี๋ยวขอไปพักผ่อนนั่นนู่นนี่กันนะคะทุกคน เดี๋ยวเจอกันมื้อที่สองแต่ตอนนี้อิ่มแบบอิ่มจัดอะ ก่อนที่เราจะไปมื้อต่อไปนะคะ ทุกคนเราก็ต้องมาทำภารกิจ ของการที่เราเป็นประสานงานนะคะ วันที่สิบห้านะคะ เราจะจัดใบเหนียให้รุ่นพี่ ตอนนี้เราก็เลยต้อง มา จัดเตรียมงานนะคะ เพราะว่าพวกเราเป็นประสานงาน หายหาย
มาเนี่ยทาสีอยู่
เอาอีกแล้ว <laughs> ไปแล้วค่ะ <laughs>
แต่ว่าอยากจะ feel แบบว่า
ประสานงานทรงงานหนักมากค่ะทุกคน
เป็น feel แบบหมูกระทะห้ากิโลมา ถ้าใส่ปีก
งานใบเหนียนะคะทุกคนคือ พวกเราประสานงานนั้น ส่งงานทั้งวาดเองลงสีเอง ซื้อเองทุกอย่าง อีกสักหน่อยเดี๋ยวจะยักยอกเงินเองนะคะทุกคน ถ้าเงินหายไปก็ พลอยนะคะ <laughs> พลอยเงินเอาไป แล้วเพื่อนชวนกินของกินเล่นด้วยนะคะทุกคน แต่ว่าเราทำ challenge
มาแล้วจ้า
แล้วดูดิ แล้วดูของที่เพื่อนซื้อมาดิ โอ้โห ตายแล้ว มื้อที่สองของเรานะคะทุกคน ซึ่งเราอยู่ที่ ตลาดขามเรียงนะคะ ดูกันว่า ChatGPT นะคะว่ามันจะให้เรากินอะไร ซึ่งครั้งเนี้ยเราจะไม่ได้ เราจะไม่ได้กินตามชื่อเรานะคะ ปอปาจะไม่ได้กินตามแล้ว เราจะพิมพ์ว่าอาหารเย็นแซ่บๆเผ็ดเผ็ด
อาเยอะได้แบบ
เผ็ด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  เมนูอาหารเมนูอาหารนี้น่าจะติด สิบเมนู อือหืออือหืออือหือ
ผัดกะเพราหมูสับต้มยำกุ้งข้าวผัดพริกแกงหมูแกงไก่ปลาทอดพริกแกงหมูกระทะผัดพริกเผ็ด
ส้มตำไทยข้าวหน้าเนื้อพริกแกงไก่ผัดขิงแกงเผ็ดปลาดุก เจ้าเลสนี้อะไรแซ่บที่สุดจบส้มตำวันนี้เราจะกินส้มตำนะทุกคน
มันไม่มีผัดเผ็ดอะสภาพอ่าน
จะกินส้มตำอยู่นี่แต่อันนี้มันเป็นตำไทยแต่ว่าเนี่ยไม่ชอบกินตำไทยรู้แล้วว่าจะกินตำอะไรเราจะมากินตำเส้นเล็กค่ะทุกคน เพราะว่านี่ยังไม่เคยกินเลยเดี๋ยวไปดูว่าในตลาดขามเรียงจะมีตำเส้นเล็กให้เรากินไหมและร้านส้มตำที่เพื่อนแนะนำนะคะคืออยู่ตลาดขามเรียง แล้วและเราไม่รู้ว่ามันคือร้านไหน ร้านไหนเนี่ยอันนี้ปะ ฉันจำได้ว่ามันจะเป็นฟิล์มเคยถ่ายมันจะเป็นร้านแล้วก็จะมีป้ายราคาข้างล่างร้านไหนวะทีนี้ตายห่าแล้ว ทุกคนร้านนี้เจอแหละ นี่ไง ตำเส้นเล็ก ตำเส้นเล็ก เผ็ด เผ็ด หนึ่ง กลับบ้าน ซึ่งระหว่างที่เรากำลังรอตำเส้นเล็กนะคะทุกคนเราจะมา เขาเรียกว่าอะไรอะหาของหวานกิน
อืม
เพราะว่าเราไม่กินเขาเรียกว่าอะไรเราเพิ่งกินข้าวไปสองมื้อเอง ถ้ามื้อนี้นะก็เป็นมื้อที่สองเราเริ่มกินข้าวตอนสี่โมงเย็นใช่ไหม เราก็เลยจะหาของหวานกินแทนอีกมื้อหนึ่งนะคะนะเมนูต่อไปเดี๋ยวจะมา search ว่า ขนมหวานนะคะของหวานของหวานอร่อยๆนะเห็นปะ ซึ่งถ้าอยู่ในตลาดขามเรียง สิ่งที่น่าจะมีนะก็คือพายชีสเค้กสตรอเบอรี่ ที่น่าจะมีตรงนี้เดี๋ยวเราหาดูนะคะว่ามันจะมีไหมถ้าไม่มีก็ขอที่แบบใกล้เคียงที่สุด
ใกล้เคียงที่สุด
นี่นะไม่ได้โกหกนะดู แต่มันไม่โฟกัสนะคะทุกคน ได้แล้วนะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะไปหาสตรอเบอรี่ชีสพายอะไร นี่ไงเอานี่ค่ะชีสพายสตรอเบอรี่หนึ่งค่ะ มือที่สองได้ครบแล้ว สตรอเบอรี่ชีสพายและของแซ่บๆตำเส้นเล็ก ฉันว่าฉันแสบท้องแน่เลยว่ะ คือลืมไปว่าฟิลบอกว่า เมื่อวานฟิลก็สั่งแบบปกติอะไม่ได้เผ็ดๆอะ ก็เผ็ดจนปากบวมอะ ซึ่งนี่เขียนไปว่า เผ็ดๆค่ะ มารอดูว่าฉันจะปากบวมเหมือนฟิลหรือเปล่า
ไม่ค่อยไม่ดี
มาแล้วค่ะตำเส้นเล็ก ที่เราใฝ่ฝัน อืม แล้วดูสี ประเด็นคือไปบอกแม่ค้าว่าขอเผ็ดๆ ตายห่า มาเรามาชิม ว่ามันจะ แสบตูดเหมือนชื่อร้านหรือเปล่า แต่ว่ากลิ่นคือแบบ กลิ่นเหมือนตำป่า จะเป็นตำป่าที่แค่ ใส่เส้นเล็กลงไปเฉยๆก็ได้ เผ็ด นัวแล้วเผ็ดมาก ตำเส้นเล็กมันเป็นอย่างนี้นี่เอง จะบอกว่ามันให้อารมณ์เหมือนขนมจีนก็ไม่ใช่นะคะ เพราะมันไม่ใช่ขนมจีน แต่ถามว่าถ้าให้เลือกระหว่าง ตำเส้นเล็กกับตำขนมจีนชอบขนมจีนมากกว่า
เฮ้ย ใช่
สตรอเบอรี่ชีสพายของเรา นี่คือไม่ไหวแล้วเผ็ดน้ำหูน้ำตาคือแบบ แซ่บจริง สตรอเบอรี่ชีสพาย ยี่สิบบาทนะคะทุกคนร้าน วานเบเกอรี่ จากคลิปที่แล้วที่เราไปซื้อแต่ว่าเขาปิด ดับเผ็ดได้อย่างชะงัดนัด ชีสอร่อยมาก
ได้ ฉันเชื่อว่าถ้าเกิดฉันเดินผ่านรอบๆเมืองโดยที่ใส่แล้วชุดว่ายน้ำโรงเรียนนี้แล้วก็ผู้คนต้อง
สำหรับคลิปนี้นะคะทุกคนก็จบไปแล้วกับกินตาม ChatGPT นะคะวันนี้ ตอนนี้แสบปากไปแล้วคือขอบปากค่ะไม่ไหว แล้วคือยังเหลือ ไม่ไหวจริงๆค่ะ ไปจริงๆแหละ ฉันว่าจะไปสามสิบแปดรอบแล้วก็บ๊ายบายทุกคน เจอกันคลิปหน้า